สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> วันนี้กินลาบครับ เอ่อรู้สึกว่าอยากกินครับก็ ไปซื้อมาสองชุด ครั้งแรกซื้อชุดหนึ่งแล้วแต่ไม่พอ ต้องมาอีกชุดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ จะกินให้ดูก่อนว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ
ลาบเป็นไงไม่เห็นลาบเลย
นี่ไงลาบ
เห็นแต่หน้าพี่กิ๊ฟ
อ่า นี่ลาบดิบๆเลยครับ
เราเจอนู่นน่ะเรา
สต๊อปก่อนนะ
ต้นหอมอยู่ไหน
โอ้ไม่เจอ
มันเป็นไง
เป็นยังไงพี่กิ๊ฟอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยครับกำลังหิวน้ำด้วย โอ้
น้ำซีนี้มันอร่อยเนาะ
อืม
มีผักอะไรมั่ง
ผักกาดขาว แล้วก็ ผักชี แล้วก็ต้นหอมครับ อืมพี่เอามาอีกแล้ว
เห็นมันไม่เห็น
โอ้ยโบราณเหรอเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อนั้นมาเลยดีแล้วของใครปะเนี่ย
ของอาลี
ฮะ
ของอาลี
อะไรอ่ะ
ใบมะกรูดเลยนะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ใบมะกรูดอยู่ตรงไหน
โอ้ยหายไปไหน
ใบมะกรูดเอาไปเก็บหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะใบมะกรูดนะพี่ นี่ไหม
เมื่อกี้มันมีอยู่ในถุงเลย
พี่เชยไปเอาอะไรกูเนี่ย
เมื่อกี้มันมีอยู่นะเมื่อกี้โอ้นี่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 
เดี๋ยวละ
อันนี้ครับ ผมไปพี่น้อง ได้ สวัสดีเด้อเราเป็นคนต่างดาวพูดไม่ชัดครับ ขอไปด้วย ยังไงก็ยังไงก็
เอาเสร็จแล้วเอา
ให้เห็นรับด้วย
จะไปขัวลาบไปได้ปะเนี่ย
เหรอไปตัวไป
ว่าได้ซิมเนี่ย
เพื่อบซี
ซิมมันดู
นี่เลยพี่อิฟหมอนี่พี่อิฟ
ผมเลย
จางกับใส่น้ำปลา ใส่เกลือไปแล้ว
ซีหมอนี่ให้หน่อย
รสชาตินี้ไม่เหมือนกันในเปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว
จืดบ่
จืด
จืดใส่อะไร
ใส่จืด แล้วก็ไม่ขมด้วยเนี่ย
ไม่ได้ใส่เพียเนี่ย
เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ใส่ดี
อืมอันนี้อันนี้ขมเนี่ยอันนี้อันนี้อร่อยกว่า นี่อร่อยกว่า
เอาพี่ออยไปไหน
เดี๋ยวพี่ เอา โอ้พี่น้องเอ้ย วันนี้วันศุกร์อยากกินลาบ เดี๋ยวกินดิบๆก็ไม่ได้นะเดี๋ยวจะเอาไป คั่วให้มันสุกหน่อย ครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยครับพี่น้อง ดีมากครับ แต่ละคนทำกับข้าวไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งตาม ครับตามเครื่อง แล้วก็ไป
อันนี้กินหม้อพี่นี่อันนี้ไหม
แกงอะไรนะแกงเนื้อ
ไม่ขมอันนี้ไม่ได้ใส่
อ่ะเดี๋ยว ไปดูที่เขาทำอะไร อ่า อ๋อเขาไม่เขาไม่กินดิบครับพี่น้อง
มากลัวอันเนี้ย
อืม
โอ้หม้อแล้วนี่หม้อสู้ชีวิตมากเลยนะ
ถ่าย ถ่ายภาพเฉยๆ โอเค เอ้าลูกพี่เขาหายไปไหนอะ ฮะ
ฮะ
พี่อ้อยหายไปไหน
ในห้อง
ไม่กินแล้วเหรอ ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้อันตรายนะต้องมากินด้วยกันครับพี่น้องเนาะ แล้วลูกพี่เขาอุตส่าห์เขาทำให้เรากินน่ะยังไงยังไงก็ต้องกินด้วยกัน เมื่อกี้ เขาก็ให้เงินมาแล้วไม่ได้นะเดี๋ยวไปเรียกก่อน
อืม
เดี๋ยวไปเรียกถึงห้องเลยครับ ไปเรียกลูกพี่ถึงห้องเลย ลูกพี่ ลูกพี่ครับ มาเลย ครับ มามามาออกมาครับครับเรียกพี่ใหม่มาด้วย เอา
ไปดิ
เอาพี่เชิด
เออเออยังไม่ลุกอีก
พี่เชิดยกดิโอ
เขาจะไปรับลูกเขา
้ อ๋อรับลูกเหรอ
ลูกเขาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อโอเคนะบ้านนี้เหรอ อ๋อโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ